ในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะโครงการสุดยอดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่ออมสินจากร้อยสู่เงินล้านปี สอง คว้าเงิน หนึ่ง ล้านบาทนั่นก็คือ ทีมแกงไทยดิฟ ส่งแนวคิดแกงไทยดิฟเข้าประกวด จัดเป็นนวัตกรรมใหม่อาหารไทย ที่มีแนวคิดมาจากปัญหาเวลาไปต่างประเทศ แล้วหาแกงที่มีรสชาติที่สื่อถึงความเป็นไทยได้ยากมาก จึงพัฒนาสินค้าในรูปแบบน้ำจิ้มอาทิ แกงมัสมั่น แกงเขียวหวานและต้มยำ ถือว่าเป็นไอเดียธุรกิจที่สร้างสรรค์จนชนะใจคณะกรรมการไปครองเลยล่ะค่ะ วันนี้น้องๆก็จะมาพูดถึงความรู้สึกที่ตื่นเต้นจนบอกไม่ถูกเลยนะคะ
ตื่นเต้นแล้วก็ตกใจแล้วก็เกินคาดจริงๆอ่ะ
ขอขอบคุณธนาคารออมสินมากครับที่ให้โอกาสนี้กับเรา เราก็จะสัญญาว่าจะทำฝันนี้ให้เป็นสำเร็จจนได้
สามารถติดตามโครงการนี้ได้ที่เว็บไซต์ จี เอส บี ร้อย ทู มิลเลียน ดอท คอม หรือที่ Facebook slash จี เอส บี ร้อย ทู มิลเลียน ค่ะ